วัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mind and lemon TV นะคะ วันนี้เรามาอยู่กับในเกม BIox Fruits อีกแล้วนะคะทุกคน <coughs> เราไปไหนกันดี ตอนนี้เงินเราก็ไม่มีสมผลด้วย เราจน I am a จน โอเค ไม่เป็นไร เฮ้ย ทำไมมันไม่มีกล่องดำให้เราเลย ไม่เป็นไร ไม่ต้องเก็บแล้วขี้เกียจ วันนี้เราจะมาฟาร์มเลเวลแล้วกัน เพราะตอนนี้เลเวลเราน้อยมากเลย <coughs> โอเคปะไปเริ่มฟาร์มกันเลยนะคะ อุ๊ย แกเป็นไข้อะ ตอนแรกคิดว่าเขาใส่ชุดแมลงสาบมานะ หรือเขาใส่ชุดจริงวะ ไม่รู้นะคะ สำหรับใครที่อยากมาเล่นกับเราหรือจอยเรามาตามนะคะ เราก็จะทิ้งชื่อไว้ตรงคอมเมนต์ละกัน ทิ้งชื่อไว้ตรงคอมเมนต์ไม่ก็คำอธิบายนั่นแหละค่ะ ไม่ทราบว่าเกาะมันไปทางไหนนะ เปิดเข็มทิศดูละ อ้าว อยู่นู่นเหรอ เคไปกันเลย เรามีครูสอนตั้งแต่ไหนเนี่ย ไม่เป็นไรเนาะ ไปเลย ตอนนี้เราถึงเกาะกินโซนแต่เราไม่ถึงเกาะครึ่งละเคียน แวะเก็บกล่องแป๊บหนึ่งนะ ไม่มีใครว่าเรานะ เราขอแวะเก็บกล่องสักครู่นะคะ เก็บกล่องเก็บกล่อง อ้าว มีคนขโมยกล่องไปแล้วว่ะ ตอนนี้เราฟาร์มอยู่ที่ครึ่งเย็นนะ เราไม่ได้มาครึ่งร้อน แต่เราไม่ค่อยฟาร์ม เราไม่ค่อยชอบฟาร์มกับครึ่งเย็นสักเท่าไหร่ เพราะมันมีคนมาชอบกวนเรา แล้วเราก็ไม่ชอบต่อสู้สักเท่าไหร่นะ เนี่ยเราไม่ค่อยชอบต่อสู้ เราไม่ค่อยเอาค่าหัวละค่าหัวเรามีอยู่แค่เนี้ย ใครจะมาเอาของเราก็เอาได้เลย เราไม่ห้าม เพราะเราจน จน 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 ที่จริงเราต้องมีเป็นล้านแล้ว แต่ตอนนั้นไปสู้กับหนวดขาวมา ค่าหัวลดรัวๆเลย ไปฮะ <coughs> เราทำยังไงดีให้มันมารวมกันเนี่ย เราจะทำยังไงให้มันมารวมกัน อนุญาตขอเปิดเสียงนะ <coughs> เราจะทำยังไงให้มันมารวมกันดีอ่ะทุกคน อุ๊ย ผู้ใดไล่มา ไม่ต้องสนใจแล้วกัน โอ้ย เปิดนั่นนะ โดนกี่ตัวเนี่ย แค่2ตัวเอง โอ้ย ไลน์มาทำไมนักหนานี้ รู้หรือเปล่าเนี่ยว่าเกมมันแลกแหละ เพิ่งมามีเสียงตอนนี้ด้วยนะ มันแหลกจนไม่ได้ยินเสียงหรือเราเปิดเสียงเบา ไม่รู้เหมือนกันนะ อ้าวนี่หายตัวได้ ตัวเรายืดเหมือนอะไรก็ไม่รู้เลยเนี่ย เฮ้ย <coughs> อุ้ย โดนผู้ใดนี่ <coughs> เราก็จะทำอะไรรอดี ฆ่าคนเล่นไม่เอา เราไม่ชอบฆ่าคน เราจะไม่ฆ่าคน มั้ง นะคะมั้ง เราจะไม่ฆ่าคน มั้งนะ ไปห้า อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมคนใช้รู้สึกแหลก อุ้ย มันมา jump scare เรา เรากลัวมัน แต่ตอนนี้เราแหลกมากเลย ตอนนี้เราโคตรแหลกเลย โอ้ no มันตีเราได้ฮาคิหมดละ นานนานนานเอาแล้ว มันเอาแล้ว มันเอาแล้ว มันเอาเราแล้วค่ะ แหลกครับค้างไปแล้วหนึ่ง ค้างแล้วหนึ่ง โอ้เราปรับอันนี้ลงดีกว่า รู้สึกว่าปรับเยอะแล้ว นะ มันว่ากราฟิก อันนี้คืออะไรเนี่ย สงสัยจะเพื่อนมันคือเกี่ยวอะไรอ่ะ ตกลงมาแล้วกันตอนนี้ไม่ไหวละแหลกกว่าสุดๆเลย โอเคฮะ มาต่อกันเลย เราไม่ค่อยเฟิร์มกุดเราไม่ค่อยชอบก่อนนี้เท่าไหร่อ่ะ มันไม่ใช่มีคนมาชอบนะ มอนมันห่างไปอ่ะ แล้ว skill เรามันไม่ถึงอ่ะ เราไม่ชอบมากๆเลย แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนไปใช้แสงเราก็เสียดายอ่ะ <laughs> เพราะเราไม่มีแสงถาวร เรื่องน่าเศร้าที่สุดในโลก เรามีแค่เพลงอะแต่เราไม่มีแสงอะ นี่คือประเด็นอะ อุ้ย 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 มันเอาตัวแล้ว ตายเหอะ ตายเร็วๆเหอะ ไม่ตายด้วยนะ ถึกยิงกับหมาเลย ทำไมแกถึกจัง โอเคตาย แล้วมาตายตรงนี้คือสองหมดเลย เออบันไลเลย ไปห้า ไปรับ quest อีก เราไม่มีตังค์เลยอะ ตังค์ไม่ถึงแสน เท่ากับเราจนมากๆมากๆของมหาจนเลย ถ้าเราอยู่โลกสามแล้วเงินเป็นแบบนี้คือเขาเรียกว่าจนมหาจนเลยนะ อันนี้มันเป็นแค่รหัสใหม่นะคะ ถ้ารหัสเก่าเรารหัสเก่าเราโดนล็อกไปแล้วค่าหนึ่ง โดนด้วยสาเหตุหาเหวอะไรก็ไม่รู้ แล้วอยู่ดีๆมันเขาก็รู้ด้วยว่ารหัสเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เรายังตกใจแทบหมากิดตัดเลยนะ แล้วเราก็โดนล็อกแล้วเราก็แก้ไม่เป็นแล้วก็โดนล็อกแบบนั้นเลย เราโคตรเสียใจเลย เพราะว่ารหัสนั้นเราอุตส่าห์ฟาร์มจนถึงโลก3แล้ว แล้วต้องมากลับมาเริ่มใหม่แต่เราก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเราทำได้ ถ้าเราคิดว่าทำได้มันก็จะทำได้มั้งนะ เสียงแต่เราไม่เข้าใจแอดมินอะ ทำไมเขาถึงไม่เอาเขตอาคมของอุตะมาด้วย อันนี้มันไม่ใช่เขตอาคมอันนี้มันเป็นแค่อะไรก็ไม่รู้ อุตะมีการอาณาเขตด้วยนะ แต่เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่เอามา โอ้ยขยันตีจังเลยมันเนี่ย จะตายอยู่แล้วหมายถึงเราจะตายอยู่แล้วดูเลือดอยู่300กว่าโอ้โห จะบรรลัยตายแล้วเนี่ย ขอพักเลือดแป๊บนะคะตอนนี้ไม่ไหว <laughs> นี่คือปัญหาของ ผลที่ไม่ใช่สายโลเกียนะคะแต่เราก็ไม่รู้ผลเราใส่อะไรนะเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงเผื่อรู้ <laughs> หนูเนี่ย สายโซออนปะ สายโซออนหรือพารามิเซียนี่แหละ แล้วมาสายโซออนกับพารามิเซียมันต่างกันยังไงใครรู้บอกหน่อยนะเราไม่รู้เลยอ่ะอันนี้ยอมรับว่าไม่รู้ไม่งั้นคือเรารู้นานละ แต่คำว่าธาตุเรารู้มันคืออะไร นั่นแปลว่าผลสายโลเกียนั่นแหละ แต่เราไม่รู้ว่าพารามิเซียกับ อะไรนะพารามิเซียกับ อีกอันหนึ่งอ่ะมันต่างกันยังไง ถ้าใครรู้ช่วยบอกเราหน่อยนะคะ เราโง่ค่ะ โอ้ยทำไมมันเดินกระตุกกระตักจังเลยเนี่ย ปีไหนถึงเราจะฟาร์มถึงโลก3ได้เนี่ย แต่ตอนแรกเราอยาก ฆ่า เลวิทานมากเลยนะแต่ตอนนี้คือดูสภาพตัวเองแล้วไม่น่าจะฆ่าได้ว่ะดูดิโดนมอนจะตายละเนี่ยตายละจะตายแล้วแหละ ดูเลือดดิ นั่นตายเลย เราตายเลย แต่เราไม่ห่วงค่าหัวค่ะเราพร้อมที่จะแบ่งปันนะคะ อุ้ย ไปค่ะ เย้เวลขึ้นแล้วเวล2ขึ้นเลยปะ2อันเลย โอเคเราจะมาอัพกันนะฮะ เราจะอัพมันไหนกันดีเนี่ย ระหว่างผลกับเลือดแล้วหมัด โอ้ยอีหนูทำไมเป็นแบบนี้ เงินแบบนี้ไม่ได้นะไม่ดีอ้าวห่าเอ้ย นั่น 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 อย่านะ อย่านะ เออดีอ่ะเป็นผลแล้วกัน ผลเราค่อนข้างเบาอะเราจะเพิ่ม เราอยากให้ผลตีเราเราอยากให้ผลของเราตีทีละหมื่นหมื่นหมื่นได้ปะ คิดว่าได้ไหม นี่มันเสียงผลของหายนะ ใช่ไหมมีคนใช่ไหม นั่นไง อยากรู้ว่าเขาใช้ผลอะไรโคตรน่ากลัว มันจะมาหาเราใช่ไหมนั่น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 มันมาแล้ว มันจะมาหรือไม่มาไม่รู้ที่รู้ไม่เจอไว้ก่อนฮ่าฮ่า พอเราฟาร์มก่อนนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องไปฟาร์มที่เรือผีซึ่งเราไม่ชอบเรือผีเพราะมันมืดมาก แต่เราก็ต้องจำใจฟาร์ม เสียงเพิ่งจะมาตอนนี้บรรลัยมาก โอ้มือชาเฮ้ยเจ้าทะเล เราควรช่วยหรือไม่ช่วยดี ดูแป๊บหนึ่ง อ้อ เกิดธรรมชาติได้ครับผมจะช่วย ฮ่าฮ่า เฮ้ยเธอเราขอช่วยหน่อยนะ เธอเราขอช่วยแป๊บ อุ้ยเธอฝนตก เออเราไม่ต้องช่วยละมันจะตายละปล่อยมันไปเถอะปล่อยมันไปเลยมันจะตายละไม่ต้องเอาละเงินเงื้อม่วงอะไรไม่ต้องเอาละมันจะตายหายแล้วปล่อยให้เขาไปกันนะ ปล่อยเขาจัดการไปเลยนะ เพราะว่า เลือดเหลือแค่ติ้งนึงอะ แล้วคือเจ้าทะเลอะ มันไม่ได้โหดเลยนอกจากพ่น ไม่รู้ พ่นรังแสงอาเมห้าตรงปากแค่นั้นแหละ เฮ้ยเราเพิ่งรู้ว่าเขาปล่อยหินได้ด้วยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมนายถึงทำกับเราแบบนี้ เราจะฟ้องนายกนะ นี่เนี่ย อ้าว เกี่ยวอะไรนี่ เฮ้ยอ๋อโอเคเจอละ เฮ้ยเธอทำแบบนี้ไม่ได้นะ เราอยากคราฟเรือ มาล่าเจ้าเพราะว่าเรือน้ำแข็งมันดี เรียกว่าดีก็ดีอะ ไปค่ะ เฮ้ยรอเกิดแป๊บหนึ่ง รออีกตัวนั้นก็ไม่ต้องรอแหละเก็บนะสู้กันเลย เราอะไม่เคยกลัวใครนอกจากแม่แล้วก็พ่อแล้วก็น้องแล้วก็ทุกคนบนโลกละในเกม โอ้โหแหลกมากๆเลย ไม่ตามมา เธอเป็นอะไรทำไมถึงไม่ตามมา อือหือต่อยดูยินรัวๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกค่ะ เพิ่มคำว่าแหลก50เท่า แหลกมากๆเลยอะโอ้ย มีตัวไม่ตายแต่ก็ต้องตายค่ะ คำว่าไม่ตายไม่มีอยู่จริงนะคะ ไปค่ะ เฮ้ยยังสุ่มผลไม่ได้เลยอ่ะถ้าเรากลับไปสุ่มผล มันต้องประมาณ200,000แล้วไหม เฮ้ยเรายังไม่รู้เลยว่าผล หมาหาจิ้งจกมันจะมาลงวันไหนเดี๋ยวขอดูก่อนเช็ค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 ก่อนเช็คก่อน เช็ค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 ก่อนมาไหมมาไหมไม่มาค่ะ เราอยากได้แมงมอนแมงมอนตี เราอยากเอาไปขวิดเลวิทาน แต่เรา ไม่ชอบเลวิทาน มันเหมือนงูที่ผสม พญานาคผสมมังกรแล้วก็เป็นสัตว์ตำนาน แค่นี้ อุ้ย เธอมาต่อยเราแบบนี้ไม่ได้นะไม่ถูกกาลเทศะเลย นี่ฮะนี่ก็จะต่อยอย่างเดียวเลยเนาะ เขาจะต่อยเราอย่างเดียวเลยอะ หายไปไหนกันหมดเนี่ย งั้นแน่คิดจะทำอะไรรู้นะ รอมันเกิด ปีไหนชาติไหนมันจะเกิดไม่รู้เลยเนี่ยอ๋อเกิดแล้วเหรอ อ่ะเกิดเร็วเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย นายมาตีเราแบบนี้มันไม่ถูกนะ อุ้ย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 ไม่ได้นะนาย นายตีเราแบบไม่ทันแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปถึงเราอะสู่ขิตไปแล้ว <laughs> เราสู่ขิตไปแล้วค่ะ น้อยแน่แก ต้องชดใช้เนาะ ชดใช้โดยการไปซักผ้าให้แม่หน่อย หยอกเล่น ที่จริงการฟาร์มเป็นการฟาร์มที่น่าเบื่อมากๆเลยอะ อุ้ย โดนอะไรอะทำไมมันขึ้นไม่หยุดเลย มันมาเอาเราแล้วเห็นไหม ไม่ถึงตัวนั้นมันมาเอามาแล้ว เรากำลังเหม่อลอยกับคำว่า เมื่อไหร่เราจะเลเวล 1,500 <coughs> เพราะตอนนี้เราจน เราเลเวลเกี่ยวอะไรกับความจนเนี่ยเรางง ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเกี่ยวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันก็พูดไปงั้นแหละ <laughs> เฮ้ยเรายังไม่ได้เลยโดฟามันเกิดหรือเปล่า อุ้ย ล่อโจมตีดักโจมตีนี่หว่า ลายไม่เบา นานนาน มันเอาตูแล้ว เออตายเลย ตายเลยนะคะ การเสียค่าหัวคือการที่โหดร้ายที่สุดสำหรับเรา เสียค่าหัวเราไงอะฟาร์มใหม่ได้ อือหือ เราไม่รู้เราจะเปิดอติเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ ไม่มีใครเลย ปล่อยอยู่กับตัวเดียวเนี่ย อย่านะอย่ามาทำตัวเลย โอ้ no เต็มเต็มหน้าเลย อือหือมาอีกแล้ว โอ้โห อือหือไม่โดนเลยเลย อุ้ย ฮะ อะไรอ่ะ ดาบทะเลเหรอ หรือพระหรืออะไร โอ้มันมีคนมา ตอนนี้ที่เราแวงที่สุดก็คือ เสียว skill โดนศัตรูแค่นั้นแหละ เราคือเสียว skill โดนศัตรู อะไรครับเนี่ย โอ๊ย เธอเป็นคนแบบนี้อ่ะ โอ้ แป๊บนึงนะ <gasps> ผลที่ดีที่สุด ทำไมเธอถึงมาทิ้งแบบนี้ เธอไม่เห็นคุณค่าของผลล็อกเก็ตหรอ เยี่ยผลล็อกเก็ต ผลล็อกเก็ต เอาป้าเราให้เซนตามะ ไม่เอาด้วยนะประเด็น ไม่เป็นไรค่ะ เราเก็บไว้ โอ้ยเราอยากรู้ผลล็อกเก็ตเป็นไง เราขอลองกินนะ อยากรู้ผลล็อกเก็ตเป็นไงเว้ยเราก็เลยลองกินนะคะฮ่าฮ่าฮ่า มันก็ไม่ได้เบานะ มันก็แรงนะ แต่ที่ปัญหาก็คือมียัง skill เดียว แค่นั้นแหละเป็นปัญหา นั่น ไม่โดนเลยเลย <laughs> มีอยู่ skill เดียวใช้หาเหวเลยได้บ้างเฮียแล้วจะ นี่ไงอย่างเงี้ยแค่เนี้ย เฮ้ยแต่ผลล็อกเก็ตดีนะ มันไม่ได้ไม่ดี มันดีแต่ถามว่าเราใช้ไหม ไม่ใช้อะ <laughs> มันดีแต่เราไม่ใช้ มันเป็นผล legendary ที่สุ่มหายากมากๆ แล้วมันก็ไม่โดนอีกแล้ว โอ้โห เราขอลองใช้ skill 2หน่อย อะไรอะ มองไม่ทัน <gasps> 3,000 เลยนะ ไม่ใช่ 3,000 ดิ 1,300 โอ้ อ๋อ อ่า อืม อะไรเนี่ย เราควร ไปใช้กลับไปใช้ผลเดิมหรือ มันมาเอาต่อแล้ว ผล rocket บินได้ปะเราอยากรู้เราไม่เคยใช้ อันนี้กำลังใช้แต่ไม่ได้ใช้นะ เรากำลังจะไปจุดศูนย์กลางของ มันไม่ได้เรียกว่าจุดศูนย์กลางแต่มันเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ ด้านบนสุดก็แล้วนะ เราควรไม่ต้องควรหรอกเราเปลี่ยนไปใช้ผลเดิมเลย เพราะเราไม่คู่ควรกับการใช้ผล rocket โง่ๆอันหนึ่ง เฮ้ยเราด่าผล rocket สุดที่รักของเราเหรอเนี่ย Oh my god อุ้ย มังกร ไม่ต่างจากเดิมเลย อะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบายจ้า